สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนมกราคม 2564 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมกราคม 2564 ครับ ดาวพุธได้โคจร ไปอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีครับ ไปอยู่ในราศีมังกร และมีตำแหน่งเป็นคู่สมพล ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน เรียกได้ว่า อาจจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆครับ เพราะดาวประจำตัวตกอยู่ในภพที่ไม่ดี แต่มีตำแหน่งที่ค่อนข้างดีครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านในเดือนนี้ แต่อาจารย์มองว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น คือการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆครับ และจะทำให้ชาวราศีเมถุนประสบความสำเร็จในอนาคต ในเดือนมกราคม 2564 ครับ ดาวใหญ่ๆของชาวราศีเมถุนตกอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดีครับ แต่ตำแหน่งก็ยังพอพึ่งพาได้ ดังนั้นมิต้องกังวลครับ ว่าชาวราศีเมถุนจะเกิดความยากลำบากในชีวิตของท่าน มันไม่มีอะไรยากลำบากกว่าการที่ดาวพระราหูทับลัคนา และดาวพระเสาร์เล็งลักของท่านแล้วล่ะครับ ในเมื่อดาวสองดวงนี้ได้ออกจากชีวิตของท่านไปแล้ว แต่กลับไปอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดี อาจจะส่งผลบ้างครับในบางเรื่อง แต่อาจารย์บอกได้เลยนะครับ ว่าดาวที่ไม่ดีไปตกอยู่ในภพที่เสียครับ ลบกับลบจะกลายเป็นบวก และส่งผลดีให้กับชาวราศีเมถุน ในเดือนมกราคมต้นปีนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมถุนนี่คือภพปัตตนิครับ ดาวพระศุกร์จะเข้าเล็งลักของชาวราศีเมถุน จะส่งผลดี จะส่งผลเกี่ยวกับด้านความสุขกับชาวราศีเมถุนครับ รวมไปถึง ความรัก จะมีข่าวดีเข้าสู่ชาวราศีเมถุนด้วย ในวันที่ 14 มกราคม ดาวอาทิตย์ครับ จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีเมถุน นี่คือภพมรณะครับ ดาวอาทิตย์ตกมรณะ จรไปเจอดาวเสาร์ อาทิตย์เป็นธาตุไฟครับ อาจจะเจอปัญหา เกี่ยวกับบริวารหรือปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจของท่าน ท่านจะต้องใช้ความสามารถในการแก้ปัญหาในช่วงนี้ครับ ในวันที่ 20 มกราคมครับ ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวพระเกตจะทับอยู่ในภพอรินะครับ ในมุมนี้จะทำให้ศัตรูของชาวราศีเมถุนอ่อนกำลังลง และสุดท้ายครับ ดาวพระศุกร์จะโคจรอีกครั้งหนึ่ง จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร จะตกอยู่ในภพมรณะของชาวราศีเมถุน ส่วนดาวหลักใหญ่ๆครับ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวพฤหัสบดียังตกอยู่ในภพมรณะ ดาวพระราหูยังตกในภพวินาศ ดาวพระเสาร์ยังตกอยู่ในภพมรณะครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวสำคัญสำคัญที่ส่งผลต่อคำทำนายของคนราศีเมถุน อาจารย์จึงขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีเมถุน โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ ด้านการงานในเดือนนี้นะครับ ในช่วงต้นปีถ้ามองเกี่ยวกับด้านผลลัพธ์ อาจารย์บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างดีมากๆต่อคนราศีเมถุนครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานที่มีธุรกิจเป็นของตนเอง ผลลัพธ์จะค่อนข้างดีครับ เรียกได้ว่ายอดขายดีมีกำไรในช่วงนี้ แต่ในเดือนนี้ครับ ปัญหายังมาครับ มีปัญหามาให้แก้อยู่เสมอครับ แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี งานจะค่อนข้างเหนื่อยด้วยครับ ภาระงานของท่านจะค่อนข้าง เรียกได้ว่ามากเลยทีเดียวครับ แต่งานมากเนี่ยเงินก็จะมามากด้วยนะครับ ข้อระมัดระวังอีกเรื่องนึงนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงนะครับ หรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างของท่าน เดือนนี้เดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยครับ มาถึงด้านการเงินครับ เป็นอีกราศีหนึ่งครับ เมื่อเข้าต้นปีแล้วสามารถเอาตัวรอดได้แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลว่าในช่วงปลายปีมาหาต้นปีท่านจะใช้เงินค่อนข้างมากนะ ท่านอาจจะเกิดวิกฤตได้ แต่บอกได้เลยครับว่า ท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เดือนนี้รายรับเรียกได้ว่าพอชื่นใจเลยครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจครับ ยอดขายจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการ และจะทำให้เกิดความชื่นใจในเดือนนี้เลย มีเงินหมุนครับ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ รายจ่ายของท่านมันค่อนข้างมากอยู่แล้วครับ เรียกได้ว่าแผลเก่าของท่านยังต้องการการรักษาอยู่นะครับ ดังนั้นควรที่ใช้เงินให้ถูกต้องควรประหยัดและวางแผน มิควรที่จะให้ใครยืมเงินนะครับ หรือไปค้ำประกันใครในช่วงนี้ อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนราศีเมถุนที่การเงินกำลังจะฟื้นได้นะครับ มาถึงด้านความรักของคนราศีเมถุนครับ ในเดือนนี้ครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะ อาจจะทำให้ความรักของคนราศีเมถุนจะบังเกิดขึ้นมา คนโสดครับเรียกว่าดีครับ การเดินทางการเข้าสังคม จะทำให้ท่านมีโอกาส ได้พบเจอคนที่ถูกใจ และพัฒนาไปถึงความรัก และสายสานสัมพันธ์เป็นคู่ครองได้ ส่วนคนมีคู่ครับ อาจจะมีเกณฑ์ต้องห่างกันด้วยเหตุผลต่างๆ นานาในช่วงนี้ ทั้งคนมีคู่และคนโสดครับ ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ ตัวท่านเองอาจจะเผลอใจครับ หรือไปแอบรักใครเข้า ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกไม่ควร ท่านควรที่จะเก็บความรู้สึกไว้ด้วยครับ ความรักเข้าโจมตีท่านแน่นอนครับ มาถึงด้านสุขภาพของคนราศีเมถุนครับ ในเดือนมกราคมก็มีบางท่านครับที่อาจจะป่วยบ้างเล็กน้อย เพราะดาวประจำตัวของท่านตกอยู่ในภพมรณะนะครับ แต่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยครับ เรียกว่าเป็นคู่สมพล มีการจรเจอดาวเสาร์นะครับ ดังนั้นอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วย เพราะในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะเดินทางค่อนข้างบ่อยครับ หรือในเดือนนี้ครับ ระวังของสูญหายนะครับ ของชำรุดเสียหายมีเกณฑ์ต้องเสียเงินด้วย มีเกณฑ์ต้องซ่อมรถครับ ซ่อมเครื่องมือทำมาหากิน ดังนั้นครับ ควรจะตรวจตาและระมัดระวังด้วยครับ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายและนำไปสู่การเสียเงินได้ เดือนนี้ครับอาจจะมีการกระทบกระเทือนด้านจิตใจทำให้หงุดหงิดนะครับ อาจจะพานไปถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ มาถึงด้านโชคลาภครับ โชคชะตาจะได้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางไกล บางท่านจะต้องไปเยี่ยมญาติหรือไปเที่ยวในช่วงนี้ การเดินทางของคนราศีเมถุนครับ จะมีโชคตามทางนะครับ อาจารย์แนะนำให้เสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้า และสถานที่ต่างๆที่ท่านเดินทางไป สถานที่แปลกๆ จะนำโชคลาภมาสู่คนราศีเมถุนอย่างดีครับ หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนราศีเมถุน หมายเลข 71 หมายเลข 41 และหมายเลข 74 ครับ ดวงชะตาของคนราศีเมถุนเริ่มดีแล้วนะครับ พระเสาร์และราหูได้ย้ายออกจากการทับและเล็งลัคนาของคนราศีเมถุน ให้เวลาดาวอีกสักนิดครับ ชะตาของท่านเริ่มดีแน่ เดือนนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักครับ ผลลัพธ์เกี่ยวกับการเงินก็ค่อนข้างดี ระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุครับ มีโชคจากการเดินทาง สุดท้ายนี้ครับ อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับ ชาวราศีเมถุนของช่องสุริยะโหราทุกท่าน เดือนมกราคม 2564 ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ